สวัสดีค่ะ ตอนนี้เรากำลังเดินทางนะคะ ออกจากสกลนครโดยรถตู้ โดยมีเพื่อนร่วมทางมา 5 คน
น้ำประปา น้ำประปามาใช้
โดยมี 1 คู่รักกับ1คู่แม่ลูก
มันเอาน้ำประปาจากนั้นลงไปบนสอนเลย
แล้วก็ส่วนเกิน nina คนเดียวค่ะ
เพราะว่าน้ำบ่ไหลเรา
<laughs> คนอื่นเขาเป็นคู่นะคะ
อยากจัวเบิ่งอันนี้เหรอ
ใกล้แล้ว ใกล้จะได้เจอเพื่อนๆ ใกล้จะได้เจอ พี่ป้านะอาพ่อแม่ญาติกงโหติกา
เมื่อวานนี่ไม่ได้ไปนั่นไหนไปอัพโหยายเบียง
ว่าจะนอนก็ไม่ได้นอนเหมือนเดิมนะคะตอนนี้
ลุงเล่บางอ่อนแล้วไปปื้อ
หน้านางก็โทรมต่อไป
ไปประดับสนีวัน
หลังจากเล่นสงกรานต์เสร็จหน้านางคงต้องไปโมหน้านะคะ
ไป น้ำกัน คนละคัน ไปคนละคัน
<laughs> ดูของ อันนี้ยังเป็นส่วนหนึ่งแล้วจะมีกระเป๋าอีกใบหนึ่งข้างหลัง
เขาก็จะว่า ไปแต่ละเพิ่น อันที่เบี้ยงก็ไปเข้าใจว่าไป
เธอมาแค่3วันค่ะ 3 วันเท่านั้น
มีโก้แล้วไป
ไม่รู้อะไรมาก เยอะแยะ ไม่ใช่ค่ะคือเป็นของฝาก
หลังครับ
ส่วนมากจะเป็นของฝาก
เอามีโก้ไปมันก็เต็มแล้วไป
เสื้อผ้า
โก้ก็ไปเราเอา
แล้วก็
เขาไม่ลุงไปเพื่อน
มีโชเฟอร์อีกคนนึง
ลุงนัด
แล้วก็เมียของโชเฟอร์ เอ้ย ลืมว่าใส่หูฟังแล้วมันจะไม่มีเสียงหรือเปล่าวะ
อันคน
อันนี้ไม่แน่ใจนะ
หลายเราเอาใหญ่เราเอาเห็นเราเอาพระป่าลุงนัดเพื่อนลุง
ลองปิดแล้วเปิด เสียงดู ปิดแล้วเปิดดูคลิปดู